หลอกล่อสสสวเปิดดูชัดๆ เอ็ม โอ ยู ที่แปดพรรคร่วมลงนามไม่มีปมร้อนแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองหวังตบตาประชาชนสสและสวหวังคะแนนเสียงหนุนพิธานั่งนายกก่อนแล้วค่อยแก้ทีหลัง
สำหรับคำถามข้อแรกนะครับการ ยื่นการแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็การที่จะให้มีการอภิปรายกันในสภานะครับแล้วก็รวมถึงการหายุติเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่ยังจะทำอยู่นะครับเมื่อกุมภาพันธ์หกสี่เราก็ได้ยื่นเข้าไปสู่สภาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีการบรรจุสำหรับครั้งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดียังมีการยื่นอยู่โดยการดำเนินการของพรรคก้าวไกลครับ
งานนี้พรรคร่วมนิ่งเฉยประสานเสียงหนุนพิธาเป็นนายก รู้ทั้งรู้ที่ผ่านมาพิธาและเครือข่ายมีเจตนาและพฤติกรรมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไร นี่หรือพรรคการเมืองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข